เอาพี่น้องพี่น้องมื้อนี้มา มาล่าเห็ดปวกกับบ่าวกึ้นเด้อมื้อนี้นะ พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกออกเห็ดปวกออกพี่น้องนี่ เห็ดปวกออกเห็ดปวกออกนี่ มาล่าเห็ดปวกกับบ่าวกึ้นเด้อนี่ เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกตาบเด้อพี่น้องนี่ มาล่าเห็ดปวกกับบ่าวกึ้นเด้อมื้อนี้ บ่าวกึ้นพามาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง นี่ โอ้นี่ อืมพี่นะน้องนี่ เห็ดปวกเห็ดปวกนี่ อืม นี่ เห็ดปวกเห็ดปวกนี่เต็น้องพี่น้องนี่ ฝนตกฝนตกเห็ดปวกออกเลยพี่น้อง เอาล่ะเห็ดปวกก่อนเด้อ อืม เอาล่ะเห็ดปวกกระเป๋ากินเลยพี่น้อง คือแถวนี้คือแถวนี้พี่พี่น้องพี่น้อง นี่ว้าพี่นะ พี่นะเป็นหมู่เลยนี่เป็นหมู่คณะเลยนี่ นี่นี่เออมันนี่พี่น้อง นี่เห็ดปวกเห็ดปวกอืม ฝนตก ปวกดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ปุ่นหักนะ จับเห็ดปวกนะพี่น้องเด้อมัน อืมปุ่นนะ ว้าว ว้าวเห็ดปวกว้าวพี่น้อง นี่โอ้ปุ่นนะ เป็นหมู่คณะเลยบาดนี้ แหมก้านนะพี่น้อง งามขนาดเลยดอก นี่บอกเป็นพามาหาเห็ดปวกได้มั้ยนี่ นี่ อืม นี่ นี่เห็ดปวกดอกน้อยพี่น้อง เคลียร์เบิ่งก่อนโอ้นี่ดอกนี่ นี่เด้อนี่ นี่ปวกเห็ดปวกมาหาเคลียร์เบิ่งอีกก่อนพี่น้อง นี่ นี่อีก หาเก็บเบิ่งก่อนเด้อ หาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง อ่า หาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องหาเลาะเบิ่งก่อน หาเลาะเบิ่งเห็ดปวกก่อน อีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วนะกำลังพ่น กำลังพ่นผู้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 วีอยู่พี่น้องพี่นะ กำลังพ่นผู้ผู้ผู้วีอยู่นี่โอ้ดอกนี่ ตูมคักเลยพี่น้องดอกนี่แหมดอกใหญ่ขนาดเลยพี่น้องนี่พี่น้องดอกนี่นะ ป้าติโทเนี่ย เห็ดปวกเห็ดปวกตาบดอกนี่ใหญ่ขนาดกำลังตูมครับถ้าบานใหญ่สันใดพี่น้องเอ้ย นี่หาเบิ่งอีกก่อนนี่ แม่นบ่นี่ เลาะเบิ่งก่อนโอ้นี่นี่ดอกนี่พี่น้องดอกนี่ เบิ่งอีกก่อนนี่นี่ดอกนี่ ดอกนี้ดอกนี้ อืม ดอกนี้ดอกนี้ อือดิ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกอืม อ่านี่ นี่พี่น้องนี่ ดอกเห็ดปวกเออนะคักเนาะดอกตูมพอดีคัก ปิ้งป่นนะพี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อนเด้อปิ้งป่นปิ้งป่น อืม หาเบิ่งอ่า อ่าสรุปยอดพี่น้องมื้อนี้พอป่นอยู่บ่จักเนาะพี่น้องเนาะพอป่นหรือพอแกงมื้อนี้โอ้หลายเติบเลยพี่น้อง นี่สรุปยอดการหาเห็ดปวกเฮามื้อนี้ อ่ามีแต่ดอกบางใหญ่เลยพี่น้องนี่ อ่าดอกนี่นี่อ่าสมีเลยนะครับเด้อพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ